สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดีเดือนพฤษภาคมนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเช็คพลังงานนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ใครกันนะคะจะในจะมาในหัวข้อ ใครกันจะเข้ามาหาคุณนะคะ จะทำเป็นแบบธาตุให้นะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ในประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ อาจจะมาช้านิดหนึ่งนะคะ ต้องขออภัยนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ ได้เกิดได้แก่ผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมถึง สิบเก้า เมษายนนะคะ ชาวราศีสิงห์ ยี่สิบสาม กรกฎาคมถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม แล้วก็ชาวราศีธนูนะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ หรือว่าท่านใดที่นะคะ อันนี้ยึดถือเป็นแบบสากลหรือตะวันตก ถ้าท่านใดคิดว่ามีพลังงานนะคะ อ่า เป็นแบบว่าราศีหรือลัคนาเป็นแบบว่าโหราศาสตร์ไทย ถ้าเกิดว่าชมคลิป channel ของหมอแจนแล้วนะคะ เอ่อ มีความตรงนะคะ ก็สามารถเช็คพลังงานได้นะคะ ขอบคุณทุกๆการคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตาม แล้วก็ขอบคุณทุกๆการที่มาจัดเลขมงคล แล้วก็ดูดวงส่วนตัวนะคะ เอาละค่ะ เดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ชาวธาตุไฟนะ ใครกันจะเข้ามาหาคุณนะคะ หมอขอเช็คพลังงานอ่านตามพลังงานหน้าไพ่เป็นแบบภาพรวมนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Judgment ว้าวนะคะ เนื้อคู่ความรักทางจิตวิญญาณที่เคยครองคู่กันอาจจะเป็นในอดีตชาติอะไรก็ได้ จะได้เคยจะได้กลับมาเจอกันนะคะ แต่สถานการณ์อาจจะเป็นการได้พบเจอใครบางคนนะคะ ซึ่งได้ความชัดเจนนะคะ ประกาศข่าวดี เหมือนเหมือนว่าเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะมีข่าวดีเดือนพฤษภาคมนะคะ ชาวราศีเมษสิงห์ธนูชาวธาตุไฟนะคะ อาจจะมีใครบางคนที่ให้สถานะความชัดเจนความมั่นคงในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้นะคะ อาจจะมีการตกลงปรงใจ อาจจะมีการประกาศนะคะ มีการแต่งงานหรืออะไรก็ได้ แล้วแต่บางคนนะคะ บางคนบางท่านนะคะ เป็นพลังงานที่ดีนะ Judgment นะคะ สิบถ้วยนะคะ สี่ถ้วยนะคะ อ่า มีความรักนะคะ The Lover นะคะ เป็นพลังงานของเหมือนสถานการณ์ที่มีคนเข้ามา มีคนที่เข้ามาหาคุณมากกว่าหนึ่งคนนะ อืม นะ บางครั้งอาจจะเป็นพลังงานของคนเก่าๆที่วิน ที่วนเวียนกลับมาได้นะคะ วนเวียนกลับมาได้ The Lover นะคะ มันยังมีความรักอยู่ตรงนี้ แล้วก็สถานการณ์ของ อ่า ใครบางคนที่เข้ามาบางทีอาจจะยังไม่ถูกใจเราก็ได้นะคะมีมากกว่าหนึ่งคนนะคะ เราก็ต้องพิจารณาแล้วก็เลือกดูดีๆด้วยนะคะ The Lover อาจจะเป็นชาวราศีมิถุนนะคะ ชาวราศีมิถุนนะ อ่า เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันต่อนะคะ ขอดูพลังงานต่อนะ Ace of Swords นะคะ เป็นการฟันฝ่าอุปสรรคในการคบหาดูใจนะคะ แต่ชาวราศีพฤษภนะคะบางคนก็มีความสุขอยู่ที่บ้านมีความสุขอยู่กับครอบครัวเก่าๆเดิมๆของคุณเองหรือมีความสุขอยู่กับตัวตนของคุณเองนะคะ เขาเรียกว่าเป็นการที่นะคะเราอาจจะยังนะยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกก็ได้หวงแหนความรักหวงแหนเขาเรียกอะไรอะความรักความสัมพันธ์เราต้องเลือกคนที่เหมาะสมแล้วก็ดูดีกับเรามากที่สุดนะคะเป็นพลังงานคนที่จะเข้ามาหาเราเนี่ยนะ The Empress เนี่ยนะ อาจจะเป็นคนที่หน้าตาดีรูปร่างหน้าตาดีด้วย นะหรือชาวราศีพฤษภเองก็ได้นะคะอาจจะตอนนี้เขาเรียกว่า มีคนเข้ามาเยอะมีคนเข้ามาพูดคุยอะไรอย่างนี้นะคะเราก็ยังไม่ถูกใจซะทั้งหมดนะคะบางคนก็มีสองคนนะบางคนบางท่านก็ เเขาเรียกว่ายังยังกอดความโสดไว้อ่ายังไม่ได้ตัดสินใจนะคะดูรอคอยสถานการณ์ก่อนนะคะยังไม่ยังไม่ใจร้อนอ่านะ เอ่อเขาเรียกว่ามุ่งมั่นกับการทำงานหาเงินก่อนอะไรเงี้ยจนกว่าจะประสบความสำเร็จ นะคะ อ่า The Hermit นะคะบางคนบางท่านนะคะตอนนี้มีพลังงานของเขาเรียกว่าอะไรอะดาวศุกร์อืมนะในชาวราศีพฤษภนะคะความรักดาวศุกร์ของคุณเนี่ยนะคะแบบว่าทอแสงเปล่งประกายที่ดีทำให้มีคนเข้ามาหาคุณนะคะมากขึ้นมีคนเข้ามาสนใจบางคนไม่ค่อยไม่ค่อยโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่นะคะบางทีก็อยู่กับตนเองเงียบๆหรือบางคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีพลังงานของ คนที่เป็นอารมณ์แบบติดๆได้นะอืมนะคะ The Hermit นะผู้รู้ครูผู้รู้ปรัชญาเขาเรียกว่าคุณรอคอยกับคนที่ทำให้เขาเรียกว่าอะไรเติมเต็มพลังงานชีวิตจิตวิญญาณของคุณเงินทองอาจจะไม่ต้องมากมายแต่ก็ให้มีความสุขทางใจหรือว่าเขาคนนั้นจะต้องรักคุณเลือกคุณคนเดียวอะไรอย่างนี้นะ อาจจะมีพลังงานแบบอย่างนี้นะนะคะเรามาดูต่อมานะ นะคะ Knight of Wands นะ นะคะอาจจะเป็นชายหนุ่มรูปงามนะคะหรืออาจจะเป็นหญิงสาวที่สวยนะคะติดติดต่อมาผ่านงานผ่านการเดินทางนะคะผ่านทางงานผ่านทางออนไลน์ผ่านทางโซเชียลผ่านการเดินทางการทำงานนะคะ อาจจะมีการเดินทางพบปะพูดคุยเจอเจอหรือเดินทางทางน้ำหรือไปติดต่อสื่อสารอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะอาจจะเป็นคนที่ อยู่อีกจังหวัดหนึ่งหรืออยู่อีกประเทศหนึ่งแล้วก็นะคะมีการพูดคุยก็ได้อยู่คนละที่นะนะคะอาจจะยังไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะณสถานการณ์ตอนนี้นะคะ อ่า Queen of Pentacles เขาเขาจะมีพลังงานของความที่คนที่เป็นธาตุดินด้วยนะมีความมั่นคงอืมนะคะมีความมั่นคงแต่บางครั้งนะคะตัวตนของเขาอาจจะไม่แสดงออกถึงความร่ำรวย นะไม่ได้แสดงออกถึงความร่ำรวยอู้ฟู่อาจจะเป็นคนที่ดูเหมือนสมถะนะคะอาจจะเป็นเขาเรียกว่าพูดคุยแล้วนะคะเขาเรียกว่า ชีวิตจิตวิญญาณเนี่ยรอคอยนะคะ Hanged Man นะเขาคนนั้นจะเข้ามานะเพื่อเติมเต็มชีวิตจิตวิญญาณของคุณ The Lover เติมเต็มความรักความสัมพันธ์นะคะอ่า Hermit นะคะเป็นผู้รู้อืมนะคะชีวิตจิตวิญญาณคล้ายๆกันมีความเชื่อมีความนับถือพลังศรัทธาเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์คล้ายๆกันจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นเกิดการรอคอยนะคะอันนี้จะเป็นพลังงานที่ดีนะเดี๋ยวเรามาขอดูอีกสี่ใบนะ มีพลังงานของชาวราศีกันกับชาวราศีมิถุนนะคะ น่าจะเป็นพลังงานของคนที่กำลังจะเข้ามาก็ได้นะคะ เป็นการรอคอยซึ่งกันและกันนะเป็นคู่รักในอดีตชาติมันเหมือนมันเหมือนว่าพอเราเจอเขาแล้วเรารู้สึกเหมือนว่าเอ๊ะบางสิ่งบางอย่างที่มันเชื่อมโยงมันคอนเน็กกันเรารู้สึกถูกตาต้องใจหรือพูดคุยแล้วรู้สึกถึงพลังงานอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันดึงดูดกันมันรู้สึกถึงกันเหมือนเหมือนว่าเรากับเขาอะเคยอยู่ด้วยกันเคยรักกันเคยพูดคุยกันมาแล้วเคยรู้จักกันเคยจิตวิญญาณมันเชื่อมกันอะมันเชื่อมสื่อสำคัญกันนะคะเอาละนะทีนี้เรามาดูว่าเป็นอย่างไรนะอืม Ace of Wands มีการเริ่มต้นใหม่อะไรที่ดีงามบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอาจจะมีการได้พูดคุยติดต่อสื่อสารนะคะ มีการเริ่มต้นนะคะธุรกิจเกี่ยวกับการงานอะไรก็ได้นะคะอาจจะเป็นคนทำงานบ้าทำงานเหมือนกันก็ได้นะนะคะเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารเช่นนะคะร่วมหุ้นลงทุนด้วยกันนะคะเริ่มต้นความสัมพันธ์ความรักกันใหม่นะคะมีการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ Justice อาจจะเกี่ยวกับเอกสารอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำได้ทำร่วมกันนะคะ เอาละนะนะคะ คุณกำลังจะตัดสินใจเริ่มชาวราศีพฤษภเหมือนกำลังจะตัดสินใจเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ให้นะคะให้ทิ้งความรู้สึกเดิมๆให้ทิ้งความรู้สึกเดิมๆที่คุณเคยตัดสินใจว่าความรักมันเป็นความทุกข์นะอืมแปดดาบคือเหมือนคุณได้ตัดสินใจแล้วว่า ไม่อยากมีความรักมันเป็นความทุกข์คุณอยากจะมุ่งมั่นการทำงานหาเงินหรือสร้างตัวตนอะไรของคุณเองก็แล้วกันนะคะแต่ตอนนี้คุณกำลัง มันเหมือนคุณเจอคนคนนี้หรือคนคนนี้เข้ามาในชีวิตตัวตนเอ่อเข้ามาในชีวิตในช่วงนี้นะคะคุณรู้สึกเหมือนว่าเป็นพลังงานที่คุณกำลังจะต้องตัดสินใจคุณมีความลังเลคุณยังไม่ตัดสินใจนะอืมมีคนเข้ามานะคะหาคุณแล้วแต่คุณลังเลหรือบางทีบางสิ่งบางอย่างมันเป็นอะไรที่คุณยังไม่ได้ตัดสินใจว่ากำลังจะเลือกใครมีคนเข้ามาหาคุณถึงมีคนเข้ามาหาคุณติดต่อสื่อสารคุณเนี่ยถึงสองคนอะไรอย่างนี้นะคะหรือว่ากำลังลังเลใจระหว่างจะโสดอยู่อย่างนี้ฉันก็มีความสุขดีอยู่แล้วนะคะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะเรียนรู้ชีวิตเกี่ยวกับเรื่องปรัชญาชีวิตในอดีตในตัวตนที่ผ่านมาของคุณความสุขความสมดุลอะไรของบางสิ่งบางอย่างที่คุณมีอยู่นะตอนนี้คุณก็คิดว่าเออมันเป็นความสุขดีอยู่แล้วแต่ณตอนนี้มันเป็นสถานการณ์เหมือนมันจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมานะคะให้คุณยอมรับแล้วก็เดินไปกับสถานการณ์ไม่ต้องรู้สึกคิดทุกข์เครียดวิตกกังวลหรือไม่พึงพอใจ มันเหมือนว่าฉันกำลังอยู่ได้สบายๆมีอารมณ์ feeling ไม่ได้ต้องการโหยหาความรักความสัมพันธ์หรืออะไรแต่ทีนี้มันเป็นเหมือนว่า เขาเรียกว่าพรหมลิขิตวิบากกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่อาจจะไม่ใช่วิบากกรรมแบบกรรมหนักนะคือแบบว่าเราเคยพบเจอกันมาแล้วก็เลยต้องปีเจอสถานการณ์ของคนนี้เข้ามาในชีวิตเราให้เรายอมรับแล้วก็ไปเขาเรียกว่าอะไรยอมรับในสิ่งที่อ่าจักรวาลมอบให้เราไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะเรียนรู้เออเขาเรียกว่าเรียนรู้ที่จะเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งหรืออะไรแบบนี้ถ้ามีคนเข้ามาหาเราลอง ลองเอ่อลองคบลองพูดลองคุยอะไรอย่างนี้นะคะไม่ได้มีพลังงานที่เหมือนว่าไม่ดีอะไรเกิดขึ้นนะลองดูนะคะบางครั้งนะคะคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จมจมอยู่กับความทุกข์ความเครียดความเศร้าความความผิดหวังในอดีตเนี่ยอาจจะทำให้คุณได้รับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างปลดปล่อยเกี่ยวกับเรื่องชีวิตจิตวิญญาณของคุณได้รับรู้ว่า เพศตรงข้ามของเราหรือเพศเดียวกันที่เรารู้สึกรักหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เขาเรียกอะไรอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเรานึกหรือเราเคยผ่านพบ เคยผ่านพบมาอะไรประมาณนี้ให้เราเปิดใจยอมรับพลังงานของคนที่จะเข้ามามันอาจจะเป็นจุดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ปรับเปลี่ยนที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขอืมมันเหมือนเราจะรู้สึกหลุดพ้นเกี่ยวกับเรื่องอดีตคนคนที่เข้ามาใหม่จะไม่ทำให้เราเสียใจเศร้าใจมันจะเป็นความสุขที่เหมือนสิ่งที่เรารอคอยมาเนิ่นนานอะไรประมาณนี้มาตอบโจทย์อืมมาตอบโจทย์ที่มันเหมือนมันเหมือนมาปลดล็อกหรือมาไขกุญแจหัวใจหรือไขกุญแจชีวิตในความคิดหรือความรู้สึกนึกคิดอะไรของตัวตนของคุณที่รู้สึกเหมือนว่ามันหนักเหนื่อยเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องความรักอะไรก็แล้วแต่ที่คุณผ่านพบมาเนาะหมอคิดว่ามันเป็นพลังงานที่ดีๆนะนะคะในเดือนพฤษภาคมนี้สำหรับชาวธาตุไฟนะ ยังไงก็ขอให้มีความสุขนะคะ แล้วก็หมอฝากไว้นิดนึงนะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยด้วยความสุภาพนะคะพลังงานนี้อ่านตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใครจะใช้บริการ channel ของหมอแจนอ่านรายละเอียดใต้ description ให้ครบถ้วนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดือนมิถุนายนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ